วันนี้เรามาดูเรื่องของสี สีของบ้านดินนะครับ ที่ใช้ฉาบ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในนะครับ พอดีมีถามเข้ามาเยอะ ก็เลยวันนี้มีโอกาสทำคลิปก็เลยจะอัปเดตให้ดูนิดหนึ่งนะครับ สีของบ้านดินนี่ส่วนมากก็จะยึด ยึดว่าเรามีทรัพยากรในพื้นที่เป็นดินแบบไหนสีแบบไหนนะครับ ส่วนมากก็จะใช้สีที่ตัวเองมีนั่นแหละครับว่าจะเป็นดินสีอะไรนะครับ ก็จะมีทั้งดินสีขาว สีดำ สีเหลืองมันปู ดินแดงนะครับ บางที่ก็จะมีสีที่ออกเป็นม่วงๆก็มีนะครับ ในส่วนของผมนี้ภายในนี้ผมใช้เป็นสีเหลืองมันปูนะครับ เพราะว่าพอดีดินในพื้นที่ของผมเนี่ยขุดลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นดินมันปูอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยใช้ดินมันปูเนี่ยเป็นสีฉาบภายในนะครับ ก็ผสมกับทรายนะครับ ดินทรายที่เรามาร่อนนะครับ ดินทราย แล้วก็แป้งมันนะครับ แป้งมันต้มให้เหนียวๆนะครับ ผสมกัน แล้วก็ใส่น้ำมันพืชเก่าลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อความมัน ก็ฉาบภายในนะครับ เพราะภายในไม่ได้โดนน้ำหนักอะไรนะครับ ก็ฉาบให้เรียบให้มันนี่ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับภายใน ซึ่งจริงๆสีภายในนี้ไม่ได้จำกัดนะครับว่าเราจะใช้สีอะไรแบบไหน แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่จินตนาการหรือว่าความสะดวกของแต่ละคน จะเป็นสีแดงเอาดินแดงมาก็ได้นะครับ จะเป็นดินสีม่วงก็ใช้ได้ถ้ามีนะครับ ยิ่งดีนะครับ แล้วแต่เลยที่เราจะชอบแบบไหนนะครับ หรือบางคนอาจจะฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทาทับด้วยสีที่ซื้อมาตามท้องตลาด อันนั้นก็แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่ความสะดวก แต่สรุปง่ายๆว่าของผมเนี่ยข้างในเนี่ยผมใช้เป็นสีเหลืองมันปูนะครับ เป็นดินเหลืองมันปูที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับ มาใช้เป็นสีฉาบภายใน ส่วนภายนอกนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ฉาบสี ก็จะเป็นลักษณะสีตามธรรมชาติของดินมันปูที่ใช้ฉาบภายนอกอยู่ คือฉาบเรียบเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ฉาบสี สีที่จะใช้ฉาบภายนอกนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นดินแดงนะครับ เป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นส่วนที่ผมทดลองนะครับ ทดลองฉาบลองดูว่ามันมีความต่างยังไง มันจะเป็นสียังไงนะครับ สรุปแล้วก็คือเวลาฉาบภายนอกเนี่ย สีบ้านดินจะออกมาประมาณนี้นะครับ สีแดงๆออกโอรสหน่อยๆ ชมพูหน่อยๆนะครับ จะเป็นสีประมาณนี้ ซึ่งผมก็เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วนะครับ ที่จะฉาบ แต่ยังติด เงื่อนไขเวลาก็คืองานยังยุ่งอยู่ก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะฉาบสีภายนอกนะครับ ซึ่งเจ้าดินสีแดงนี้ผมก็มีเยอะนะครับผมก็กะว่าผมจะฉาบภายนอก หลังนี้นะครับ แล้วก็จะฉาบเสา ของอาคารหลังโน้นนะครับที่ ทำเป็นอาคารโล่งนะครับแต่ว่าจะฉาบเสาเป็นสีแดงนะครับด้วยดินแดงนะครับ เพราะว่าตรงจุดนั้นเป็นจุดที่ เย็นสบายนะครับตอนกลางวันลมพัดเย็นเย็นสบายมากก็เลยเลือกจุดนั้นทำเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับ ก็จะเป็นอาคารโล่ง แล้วก็มีเสาที่ฉาบด้วยสีแดงนะครับก็กะไว้อย่างนั้นนะครับ